สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกันย์ เรามาดูกันว่า ที่สุดของชีวิตเลยนะคะ เรื่องราวที่เป็นที่สุดของที่สุดของชาวราศีกันย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่หนีไม่พ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่สุดของที่สุดในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีกันย์ ใบแรกเลย Nine of Wands นี่คือตัวตนของคุณ เรียกได้ว่า ทรงพลังมากๆ เพราะว่าคุณเป็นอัศวินไม้เท้าผู้ทรงพลังในความสำเร็จ ความสำเร็จที่ออกมาจากตัวเอง ความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นและจริงจัง ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสร้าง พร้อมที่จะแตกไอเดียต่างๆ นานามากมายเลยทีเดียว คุณ เรียกได้ว่าภายในตัวตนของคุณ คุณมีพลัง พลังแห่งความเป็นผู้นำ พลังแห่งนักสู้ พลังของไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ดีไซน์ ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็บางอย่างในตัวตนของคุณที่มีความรู้สึก รู้สึกของ เอ่อ ลึกลับ น่าค้นหา มีเสน่ห์นะคะ ความสามารถของการหยั่งรู้ พรสวรรค์ พรแสวงในตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ คุณสามารถ create ตัวเองได้อย่างดีมากๆ คุณเชื่อในพลัง เอ่อ บางอย่างในตัวเอง คุณมีสัญชาตญาณ sixth sense บางอย่างที่รู้สึกทั้ง ทั้งทัศนคติ เอ่อ ไลฟ์สไตล์นะคะ วิจารณญาณ หรือว่าการทัศนคติ การมองการไกล แบบนี้เหมือนกับว่าความเป็นผู้นำนะ เป็น เป็นอัศวินไม้เท้าที่มีความเป็นพลังแห่งไฟ นักรบ แล้วก็นักสู้นะคะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้แบบภาคภูมิใจมากๆ ไม่ว่าจะอุปสรรคนั้นจะเป็น เอ่อ สิ่งอะไรที่มันกีดขวางนะคะ สามารถที่จะก้าวข้ามไปได้อย่างภาคภูมิใจมากๆ สิ่งที่คุณกำลังจะเจอคือความสำเร็จในชีวิตอย่างภาคภูมิใจจริงๆ คุณหนีไม่พ้นกับตัวตนของคุณที่เวลาจะเจอเรื่องราวอุปสรรคอะไร คุณสามารถที่จะมีความอดทน คุณสามารถที่จะมีความมุ่งมั่นและจริงจัง คุณสามารถที่จะอดทนแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปนั้น ไปสิ่งนั้นไปให้ได้เพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณมีพลังในตัวเอง เมื่อคุณมีความสามารถที่จะ เอ่อ สู้กับตัวเองได้ดีมากๆ เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างมา มาดลบันดาลใจหรือผลักดันให้คุณก้าวนะคะ ก้าวไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ก้าวไปด้วยความมั่นใจในตัวเองมากๆ คือความมั่นใจมันเกินร้อยจริงๆนะคะ นี่คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูอีก ที่สุดนะคะมาแล้วนะคะ The Death ที่สุดของที่สุดในชีวิต ไม่ว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอย่างที่บอกไปว่าอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอนะคะ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราจะจะมั่นใจในตัวเองนะคะ แต่สุดท้ายแน่นอนมันมีอุปสรรคเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณมีแรงมีพลังในตัวเองมากๆ แต่เมื่อถึงจุดบางอย่างในชีวิตมันเกิดสะดุด เกิดการล้มอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นเพื่อ มีสิ่งใหม่ มีหนทางใหม่ๆ เมื่อคุณเป็นนักรบที่ต่อสู้มากๆเลยนะคะ ต่อสู้อย่างอย่างสุดความสามารถสุดพลังแน่นอนค่ะ สิ่งนั้นคือตามมาคือเรื่องสุขภาพ ที่จะต้อง เอ่อ เกิดอุปสรรคเกิดขึ้น ไม่ว่าสุขภาพนั้นจะคืออะไรนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าเวลาที่เจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพ มันเป็นสิ่งที่เราใช้ร่างกายมาอย่างนานมากแล้ว เราอาจจะลุยงานมาก เราอาจจะคิดเยอะ เราอาจจะมีความกังวลอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าสุขภาพเมื่อมาสะสมสุดท้ายมันก็จะเป็น พอมันเป็นมันเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะหายได้ แต่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่า เจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ โรคบางโรคมันอาจจะรักษาไม่หาย แต่สำคัญมากๆ คือคุณแข็งแรงได้อย่างแน่นอน แข็งแรงขึ้น คุณก็ต้องเลือกนะคะ ที่จะรับประทานอาหารที่มีโภชนาการ ลดน้ำตาล ลดไขมันอะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ เรารู้ว่าพื้นฐานร่างกายเรา เราจะต้องเรียนรู้ สุขภาพร่างกายเราละนะคะ ว่า standard พื้นฐานร่างกายของเราต้องการอะไร โปรตีน ไขมัน อะไร น้ำอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อฟื้นฟูร่างกายใหม่นะคะ The Death การจบ แล้วก็เริ่มต้นต้นขึ้น เรื้อรังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ว่าจะเป็นเรื้อรังของความคิด คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างที่มันเป็นเรื้อรัง ทุกอย่างที่มันทำเดิมๆซ้ำๆ จนเกิดการเจ็บป่วยอักเสบ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ต้นสายปลายเหตุเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราฉุกคิดกับตัวเองเสมอค่ะว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูให้มันสุขภาพแข็งแรงเกิดขึ้นได้ ความสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น ทุกอย่างมันเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ มีมุมมองชีวิตใหม่ๆ เกิดพลังงานในใจขึ้นใหม่ ทุกอย่างมีจบแล้วก็มีจากไปเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์คุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าอัศวินไม้เท้าแล้วก็ The Death เกิดขึ้นมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ ที่คุณอาจจะแบบบางทีเราเราก็สู้แล้วก็ลุยกับชีวิตมากไปเราก็ละเลยนะคะ กับการใส่ใจอะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ Seven of Cups จงมีพลังให้กับตัวเอง คุณเป็นนักฝันนะคะ คุณเป็น คุณเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณมีภายในของคุณคือการต่อยอดในเรื่องของไอเดียนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าล้ม เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าท้อ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องมีจินตนาการความฝันของตัวเอง มีความหวัง มีพลังในตัวเอง มีสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึกท้าทายตัวเอง มีสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้ตื่นเต้น มีสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึก ไม่เดิมๆซ้ำๆ เพราะว่าอะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆมันทำให้เรารู้สึกเจ็บป่วย เบื่อ เบื่อหน่าย ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจแล้วก็แบบว่ามันก็คือเดิมๆซ้ำๆวนลูปอยู่วนลูปอยู่นั้นซ้ำๆ อะไรบางสิ่งบางอย่างทำซ้ำๆ อ่ะ เราอาจจะทำ ใหม่ๆ แต่ว่าอ่ะ กลับมาทำแบบเดิมอีกละ เพราะฉะนั้นมันต้องเหมือนกับว่า ผลักดันตัวเองไปสู่สีสันใหม่ๆ ในชีวิตของตัวคุณเอง มีอะไรบางอย่างที่เป็น สมมติว่าเรา ไปทำงานกลับบ้าน แต่วันหนึ่งเราอาจจะทำงานกลับบ้านแล้วเราอาจจะทำอย่างอื่นต่อนะคะ หรือเราอาจจะระบายสีเป็นสีนี้สีนี้ แต่เราปรับเปลี่ยนเป็นระบายสีใหม่ให้มันมีสีสันมากเกิดมากขึ้น ให้มันมีอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้น เพราะว่าความแตกต่างของคุณจะทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีพลัง สีสันอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็น ความคิดเหมือนตอนเวลาเราเด็กๆอะค่ะ เราก็ไร้เดียงสาใช่ไหมคะ ต้องทำนู่นทำนี่ อยากทำอะไรก็ทำ อยากลองอะไรต้องไม่ต้องคิดเยอะเลย แต่พอเราอายุมากขึ้น เราก็ยิ่งมีความคิดเยอะกังวล พอเรายิ่งเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ หรือว่าเราเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่ เรายิ่งกังวล เรายิ่งกลัว เรายิ่งมีอุปสรรคเกิดขึ้น คลายตัวเองลงนะคะ เชื่อมั่นในพลังงานของตัวเอง คลายตัวเองลง ค่อยๆใช้ความฝัน ใช้แรงบันดาลใจ เพื่อที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างสุขภาพที่ดี สร้างหนทางชีวิตใหม่ๆ สร้างไอเดียใหม่ๆ ต่อยอดการงานใหม่ ต่อยอดพลังใจใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในตัวเองนะคะ ในที่สุด Seven of Swords สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ เกิดขึ้นจากไอเดียแล้วก็การ เหมือนลองผิดลองถูกในชีวิตนะคะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะตัดสินใจได้ ก็อาจจะกล้ากล้ากลัวๆทำให้บางทีบางครั้งพลาดโอกาสอะไรไปในชีวิตของคุณ แต่คุณสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ สร้างมันขึ้นมาใหม่จริงๆ พลังงานจริงๆ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ บางอย่างอาจจะต้องแบบ ลองทำซิ ลองทำดูหน่อยว่าเออมันจะได้ไหม ลองหลอกล่อความคิดของตัวเองนะคะ เปิดกรอบความคิดของตัวเองใหม่ๆเกิดขึ้น ลองศึกษาหาข้อมูล ลองผิดลองถูกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองเพื่อเติบโตนะคะ เหมือนกับว่าความคิดของคุณ ไอเดียของคุณ ดีไซน์ของคุณ inner ของคุณจากข้างใน มันจะทำให้คุณได้เป็น เป็นตัวของตัวเอง มีสีสันใหม่ๆในตัวเองนะคะ หาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเอง หาสิ่งใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึก มัน มันเดิน มันเดินไปในทิศทางที่เป็นแสงสว่างในชีวิต ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะมัน เพราะว่ามันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ่ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ อาจจะรู้สึกแย่รู้สึกนอยค้นหาตัวตนของตัวเองไม่ถูก หรือว่าจับจังหวะของชีวิตของตัวคุณเองไม่ถูก แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณมีความฝันและแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่มากๆ คุณจะก้าวเข้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ จากการที่คุณรู้สึกว่าคุณคิดละ คุณวางแผนแล้วคุณทำ และทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความคิดบางอย่างความคิดของคุณปังมากๆเลย แต่สิ่งนั้น เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างคือทำแล้วผลลัพธ์บางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณทำบางสิ่งที่ไม่ใช่ผลลัพธ์ออกมาก็ไม่ใช่นะคะ มันก็อาจจะมีบางสิ่งที่ต้องต่อยอดไปอีก ไม่ว่าจะเป็นการงานแล้วก็เรื่องของธุรกิจนะคะ ความฉลาดเฉลียวของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และบางสิ่งบางครั้งก็จะต้องใจเย็นๆ มีหลักการ มีเหตุและผลให้มากๆกับสิ่งสิ่งนั้น เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้มาไม่ได้มาแบบ แป๊บเดียวนะคะ ได้มาปุ๊บปั๊บไปประสบความสำเร็จรวดเร็ว ไม่ใช่ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็น Knight of Wands ได้มาจากการการสร้างตัวเองจริง การลุย การทำทุกสิ่งทุกอย่างข้ามน้ำข้ามทะเล หรือว่าลุยกับอุปสรรคสิ่งกีดขวางทุกอย่างเพื่อก้าวไปสู่ในสิ่งสิ่งนั้น อะไรที่มันเป็นหนทางแบบ ทางลัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมันไม่โอเคนะคะ มันมันอาจจะแบบทำให้ชีวิตของคุณพลิกเปลี่ยนได้จริงๆ มาดูอีกค่ะ ชาวราศีกันย์ที่สุดของที่สุดในชีวิต ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ ที่สุดของที่สุด Queen of Swords ว้าว คุณมั่นใจมากๆเลย Six of Cups ค่ะ คุณมั่นใจในตัวเอง คุณรู้ไหมว่า Queen of Swords คือ The Diamond of Queens The Diamond Queen คุณเป็น คุณเป็นเจ้าหญิงแห่งเพชรเม็ดงามมากๆ เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกไปว่ากว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จกว่าที่คุณจะถูกเจรไนนะคะ เจรไนเป็นเม็ดเพชรเม็ดงาม บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ว่าเราสร้างเนื้อสร้างตัวได้ลำแข้งของตัวเองนะคะ จนกระทั่งประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา ตัดสินใจอย่างชัดเจน เลือกและทำสิ่งที่ถูกต้องเหมือน Queen of Swords ตัดสินใจชัดเจนทำธุรกิจนะคะ เดินทางในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อมั่นในการตัดสินใจ และทำให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ มากเลย แล้วก็ เป็นเจรไนเป็นเพชรเม็ดงามที่สง่างามมาก งดงามมากๆจริงๆนะคะ และ Six of Cups Intuition ของคุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามา จง enjoy ความสุขของคุณ คุณกำลังเจอความรักคู่รักที่เข้ามาเป็น soulmate soul connection ในความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอคู่ที่เป็นบุญบารมีส่งเสริมซึ่งกันและกัน ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกลับๆล่อๆทำให้คุณมี sixth sense สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ไว้ใจ นั่นไม่ใช่คู่แท้ เป็นคู่ toxic คู่ที่มีประเด็น แต่คู่ที่แท้จริงของคุณเป็นคู่ที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน ผูกพัน ปลอดภัย ไว้ใจ และเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ นี่คือคุณหนีไม่พ้นกับความรักที่ ไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่สุดท้ายคุณและเขาก็จะได้กลับมาพบเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นความสามารถของคุณ พรสวรรค์ของคุณ และพรแสวงของคุณ จะนำพาให้ชีวิตของคุณเปลี่ยน นี่คือ Knight of Swords The Challenge แล้วก็ The World เกิดขึ้น คุณจะพบความสำเร็จนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวได้ลำแข้งของตัวเองจริงๆ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ และนี่คือ The World คุณจะ ก้าวไปอย่างความภาคภูมิใจ คุณกำลังได้ใช้ชีวิตที่คุณคุณสร้าง Knight of Swords สู้แล้วก็ลุยสร้างความสำเร็จให้เป็น The World เป็นโลกใบใหม่ของตัวเอง คุณสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้รอบโลกเลย คุณสามารถที่จะทำงาน หรือว่าคุณสามารถที่จะเป็นอิสรภาพในตัวเองในทุกๆเรื่องเช่นกัน อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณดีไซน์ชีวิตของคุณ อยู่ที่คุณเชื่อมั่นในความสามารถ พรสวรรค์ และก็ความฝันที่คุณมี เพราะว่าคุณคือ คนที่มี พรสวรรค์พรแสวงในตัว คุณคือคนที่มี เขาเรียกว่าเวทมนต์ที่จะสร้างโลกที่เป็นโลกของคุณเอง แต่สิ่งสิ่งนั้นต้องออกมาจากความ การตัดสินใจและก็การเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่า Knight of Swords คุณจะต้องได้มาด้วยความภาคเพียรเพียรพยายามกว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าที่จะได้ใช้ชีวิตแบบเจริญรุ่งเรือง แบบนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายแล้วคุณหนีไม่พ้นกับการที่จะได้โยกย้ายไปต่างประเทศ หรือว่าการได้ทำงานเกี่ยวกับคนต่างประเทศ หรือว่าการได้ทำงานในด้านใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อย่างที่คุณต้องการ เรียกได้ว่าถ้าคุณรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างในตัวเองมันดลบันดาลหรือว่าดลพลังให้ตัวเองอยากที่จะทำ ทำได้เลย ลุยได้เลยนะคะ เพราะว่า The Challenge ความท้าทายเข้ามาหาคุณ และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณท้าทายท้าทายตัวเองและอยากท้าทายความสามารถ คุณก็จะประสบความสำเร็จมากๆเลย ในโลกแห่งความเป็นจริง และก็โลกแห่งอิสรภาพในทุกเรื่องนะคะ สวยงามมากๆ บางท่านก็มีเกณฑ์ที่ได้ ลงทุน แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างมากๆเลยในในต่างแดน เรียกได้ว่าอาจจะมีธุรกิจหรือว่าการโยกย้ายถิ่นฐานทำในเรื่องของธุรกิจหรือว่าได้คู่รักที่อยู่ทางไกลต่างแดนแบบนี้ได้เลยจริงๆ Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณหนีไม่พ้นค่ะ เพราะว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีกันย์ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ